สวัสดีครับผม คลิปนี้ขอใช้เวลาสั้นๆ กระชับง่ายๆนะครับ จัดให้ตามคำขอครับกับวิธีไล่ยุง สูตรไล่ยุง ที่มี เอฟ ซี คอมเมนต์ใน YouTube มานะครับ เข้าเรื่องกันเลย วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมี สอง อย่างเองครับ ก็คือ หนึ่ง ใบยูคาลิปตัส เอามาเลย หนึ่ง กำมือ อย่างที่สองก็คือมะกรูดครับ ในสูตรนี้ผมใช้มะกรูดแค่ ห้า ผล เอาใบยูคามาหั่นตามคลิปนี้เลยนะครับ เตรียมไว้ก่อน เสร็จแล้วก็เอามะกรูดเนี่ย เอาผลแก่นะครับ เอามาหั่นเอาเฉพาะเปลือกนะครับ ไม่ได้เอาด้านในนะ เพราะว่าเราต้องการสเปรย์ไล่ยุงที่สามารถฉีดพ่นใส่ผิวหนังได้นะครับ ถ้าเอาข้างในเนี่ย มันจะมีน้ำที่มีความเปรี้ยว มันจะทำให้แสบได้นะครับ เอาเฉพาะเปลือกด้านนอกหั่นออกมาเลยเสร็จแล้วก็เอามารวมใส่เครื่องปั่น หรือใครจะใส่ครกตำแล้วขยำเอาเฉพาะน้ำก็ได้นะครับ สูตรนี้ผมใช้น้ำหนึ่งลิตรนะครับ ปั่นรวมกันให้ละเอียดเลย เสร็จแล้วอย่าเพิ่งใช้นะครับ ตั้งทิ้งไว้ไม่ต่ำกว่า สาม ชั่วโมง เพื่อให้สารสกัดหรือน้ำมันหอมระเหยจากสมุนไพรสองชนิดนี้ละลายตัวออกมาผสมกับน้ำ มันจะได้มีประสิทธิภาพสูงนะครับพอผ่านไปประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ก็นำมากรองเก็บไว้นะครับ เราก็จะได้น้ำสกัดสูตรไล่ยุงคุณภาพสูง เป็นสูตรเข้มข้น วิธีการใช้ก็ไม่ยากครับ แค่เอาเทใส่ครึ่งแก้ว แล้วนำไปผสมกับน้ำหนึ่งลิตรนะครับ เอาไปใส่ฟ็อกซี่ ฉีดพ่น หรือจะใส่เครื่องพ่น พ่นบริเวณรอบบ้านจุดที่เรานั่งเล่นนะครับ รับรองยุงหนีกระเจิงครับ ไม่เฉพาะยุงนะ มดแมลงต่างๆด้วยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ผมใช้มานานนะครับ เพราะว่าผมอยู่สวน แน่นอนว่าต้องมีจุดพักผ่อนตอนกลางคืน ก็ทำไว้ใช้ประจำครับ สมุนไพรสองชนิดนี้บอกได้เลยว่าสามารถต้านทานยุงหรือป้องกันยุงไม่ให้เข้ามาใกล้เราได้นานเกือบสองชั่วโมงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำมันหอมระเหยจากใบยูคา ก็มีส่วนในการไล่ยุงไล่แมลงอยู่แล้วนะครับ บวกกับประสิทธิภาพของน้ำมันหอมระเหยที่ได้จากมะกรูดอีก ยุงมดแมลงไม่กล้าเข้าใกล้ครับ สูตรนี้ คนก็ปลอดภัย สัตว์เลี้ยงของเราก็ปลอดภัยนะครับ มีกลิ่นที่ไม่รุนแรง ไม่มีความเป็นกรด ไม่ทำลายผิวหนังนะครับ สูตรนี้สามารถทำเก็บไว้ใช้ได้เลย ปริมาณก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับ ถ้าต้องการทำเยอะ ใช้เยอะ ฉีดพ่นบริเวณรอบบ้านก็เพิ่มปริมาณเข้าไป แต่ที่สวนผมจะทำไว้นิดๆหน่อยๆ เอาไว้ฉีดพ่นเวลานั่งเล่นตอนกลางคืนนะครับ ผมใช้มานานแล้วได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม จึงนำมาแชร์มาเล่าสู่กันฟัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอด สวัสดีครับ